หน้าบ้านน้องมาต่อยนี่นา
FC อา
ทุกวันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ฮะ
FC
เป็นไปทั่ว
โอ
อา
้
คือจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้จริงๆพี่แดง
อาไม่ได้
ไม่คิดว่ามันจะเป็นขนาดนี้นะ
ๆไม่อ๋อ
FC นะ
ไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คาดคิดเลย ตอนนี้หลังจากที่เราไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะฮะ
อา
วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดู
เหรอ อืม
นะฮะทีมช่างเพิ่นกำลัง
อืม
งัดงัดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราไปดูกันดีกว่า
อา นี่นะครับ FC มาดูทางนี้นะครับเนาะ เขาเริ่มรื้อกันแล้วนะครับเนาะ
หรือจนไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้
อา รื้อไปหมดแล้วซอยเศรษฐี เหลือแต่เศษอิฐเศษปูน
สวัสดีพี่ตั้มครับอ่าสวัสดีป้าดา
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เหลือซอยเศรษฐีเหลือไว้แต่เศษอิฐเศษปูน
อา ถูกต้องนะครับเนาะ
โอ้
ซอยเศรษฐีเหลือไว้แค่ความทรงจ
อา
ครับผม
อา
อืม
นี่นะ โอ้โฮเป็นไง
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ำซอยเศรษฐีต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นซอยที่เงียบเหงา
หมดแล้ว อื้อฮือ
เออ
เห็นไหม
โอ้โห
ไม่เหลืออะไร
โอ้
นี่หลังสุดท้ายน่าจะอยู่ที่นี่เนาะ
อืม
หลังสุดท้ายแล้ว
ตรงนี้ เออหลังสุดท้ายแล้วนะที่จะยกย้ายไปนะคะเนาะ
อืม
อืม บ้านสามหลังจะเหลือไว้แต่ตำนาน
อืม
สามหลังที่ไหนตั้งหลายหลังหนึ่งสองสามสี่
ใช่ไหม
อื้อฮือ
อุ้ย
ฝั่งนี้ซอยเศรษฐีนี่ต้องห้าหลังหกหลัง
นี่เขาจะแยกโซนแล้วเนี่ย
อืม
เหลือแต่หลังสุดท้ายหลังนี้แหละของพี่
ตอนนี้
อืม
ละวันนี่แหละที่จะย้ายไป
อา
นะ
ที่หลังเพื่อน
โอ้โฮ
โอ้เพิ่นใช้ไม่เคยเข้ามาดูสังเกตขนาดนี้เพิ่นใช้
ฮะ ฮะ
อ่าเรียกอะไรอะ
ฮะ
สังกะสีใช่ไหมมาทำฝาบ้าน
สังกะสีอา
สังกะสีแบบ
โอ้ น่าจะร้อนเนาะ
อา
อ่าร้อนแต่ว่าเวลารื้อง่าย
อา
เออเรื้อเรื้อง่ายนะ
อืม
รื้อง่าย
ฮะ
ประกอบก็ง่ายมันมันจะไม่ค่อยแตกไม่ค่อยหัก
นี่ครับ FC
ครับ
เหรอ
อืม
อันนี้ก็จะแยกกันไปเนาะ
แต่ถ้าเป็นฝาบ้านแบบสีหลังสีส้มเมื่อก่อนนั้นมันแตกพอรื้อออกแล้วมันแตก
นี้จะแยกกันไป อา
ครับ
แยกกันไป
อืม
นี่แหละ
เนาะ
ป้าถิน อันนี้ก็ใส่กุญแจล็อก
ใช่ ใส่กุญแจล็อกไว้
อาที่เขาไม่ได้กลัวของหายนะ เขากลัวคนเข้าไปนอนเล่น
อืม
อา
เนาะ
อืม เพราะใน ในไม่มีอะไรแล้วข้างใน
ครับ ข้างในไม่มีอะไรแล้ว
อา ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอ
เพราะว่าเขาเก็บไป้หมดแล้วค่ะ
อา เขาเก็บไปหมดแล้ว
งานนี้น่าจะไม่ยากสำหรับพี่ตั้มน่าจะเป็นสบายสบาย
อ๋อ อ๋อ เหรอ
อืม
เออ
เพราะว่ายากกว่านี้ก็คือย้ายองค์พ่อปู่ก็ทำมาแล้วไง
อ๋อ ทำมาแล้วเนาะ
อันนี้มันน่าจะธรรมดาแล้วล่ะ แบบชิวๆ
พื้น ๆใช่ไหม?
อืม
โอ้โฮ
องค์พ่อปู่เนาะใครจะคิดว่าจะได้ย้ายเนาะ
อ
อืม
ไม่เคยคิดเลยนะ
ืม
ใช่
อื้อฮื
เคยเคยถามพี่ตั้มไหมว่าเคยคิดจะได้ย้ายไหม
อือฮึ
ไม่เคยนะพี่ตั้มบอกนะครับ
ไม่เคยคิดเลยเนาะ
ไม่เคยคิดเลยยังได้ทำนะ FC
อืม อื้อฮือ
ค่ะแต่ก็ไม่เกินความสามารถของช่างตั้มเนาะ
นะ ใช่
อืม ย้ายไปแล้ว
งาน งานใหญ่ขนาดนั้นพี่ตั้มยังทำได้กับบ้านหลังน้อยๆแค่นี้นะครับ
อา เหรอ
ค่ะ
จิ๊บ
โอ้โฮ
เออ ไม่แตกย้ายไปยังสภาพดีเหมือนเดิมเลยเนาะ
เนาะ
ค่ะ
อืม
ตอนตอนที่
ใช่
ตอนที่เขาว่า เออ จะทุบแบบโน้นแบบนี้เนาะ
อืม
องค์ปู่ท่านบอกว่า
อืม
ถึงเวลาเดี๋ยวปู่ไปเองก็ไป
ครับ
อืม
จริง ๆ ทั้งๆที่ไม่ได้คิดเลยนะว่าจะได้ย้ายว่าจะได้ไป
แน่นครับ
อืม
เออ
อืม
ไม่น่าเชื่อ
ตอนนั้นป้าลุงป้าก็ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะย้ายไปจากกกอกยังไม่ได้ไปหาซื้อที่ซื้อทางเลยนะตอนนั้นนะ
พอมันฉุกละหุกเข้าเนาะ
อื้อฮือ
ค่ะ
อืม
พอจำเป็นต้องได้ย้ายจริงก็
อ๋อบีบ บีบเออเวลาบีบแล้ว
ก็มีที่ลงเนาะอืม
เมื่อมีที่ลงโดยเร็ว
มีที่รองรับไว้แล้วน่ะ
อืม
เหมือนกับที่ป้าพูดเนาะ
ค่ะ
อืม
เหมือนแบบเพื่อนเลือกแล้วว่าเอาตรงนั้น
อื้อฮือ
ค่ะ
ทุกวันนี้ลองเทียบดูสิสวนมันแต่ก่อนตอนที่มันเป็นรกๆเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
พอทุกวันนี้ไปดูสิ
เหรอ?
มันไม่รกเลยมันกลายเป็นแบบโอ้โหแบบดินหินแห่ไม่น่าเชื่อว่า
จะ
อ้อ
มันจะแบบ คือมันสวยงาม
ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันลงตัว
อ๋อ
ใช่
อืม
คือมันพร้อมทุกอย่าง
ไม่ ครับ
แล้วสถานที่ก็เหมาะสม
อืม
เออแล้วองค์ปู่ก็ร่างใหญ่ขึ้นสง่า
เหรอ?
ดูยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
เหรออ๋อเออ
เนาะพี่แดงเวลาไปดูแต่ละครั้งเนาะ
ใช่ไหม
องค์ปู่เด่นเด่นกว่าตอนอยู่ที่อยู่ที่นี่
เออ เด่น เด่นกว่า
เพราะว่าหนึ่งก็คือมันอยู่ติดถนนเหมือนกัน
อา
อ่า
โอ้นี่นะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเสียงดังนะ
อ่าเริ่ม
พอดีทีม
อา
เสียงดังแล้ว
ช่างก็ทำงานเนาะ
ช่างเขาทำงานแล้ว
อาจจะพูดแข่งกับเสียงเสียงช่างนะ
นี่นะครับเนาะ
FC
อืม
ทุกอย่างคือมันวางจัดวางไว้อย่างอ่าสมบูรณ์แล้วเนาะ
ตอนนี้ทีมช่างรู้สึกจะตัดเหล็กเพื่อ
อืม เพื่อแยก
แยกเนาะ
ค่ะ
เอาเฉพาะส่วนที่จะ
แยกอืออา
สำคัญเนาะ
ค่ะแยกเครื่องห้องน้ำออก
แยกชิ้นส่วนออกไปเพื่อให้มันสั้นลงนะครับเนาะ
แยกห้องน้ำออก
อา
ตัวบ้าน
นี่นะครับ
นี่ไงกำลังกำลังตัด
อื้อฮือ อืม อะ นี่นะครับ FC
ส่วนห้องน้ำก็มีอยู่เนาะแค่ซื้ออ่าสร้างบ้านแล้วก็
อื้อฮือ
เอาห้องน้ำมาใส่ซื้ออะไรหัวพ่วงมาใส่ใหม่ก็ใช้ได้เลยสะดวกสบายเนาะ
คือบรรยากาศสวนยางนะครับ
อา
กลับคืนสู่สภาพเดิมค่ะ
บ้านหลังนี้ก็
โอ้โฮ
สร้างได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับไปแล้วนะครับ
โอ้ยสร้างได้ไม่นาน
นี่แหละ ซอยเศศรษฐีนะครับ
หลัง ทุกหลังแต่ก่อนคึกคักนะคะตอนนี้โอ้โห
อ่า เหลือเป็นเศษปูน
แต่โถส้วมนะครับมาให้ป๋าแดงดู
อืม ฮะ เอาไว้ให้ดูต่างหน้า
สิ่งที่เหลือไว้คือเหลือแต่ส้วมที่ใช้ร่วมกัน
อา โอ้โฮ
ค่ะ
มันจบแล้วนะครับเนาะ
ฝาแดงโรยสกัดของฝาแดงนะ
อืม อืม <laughs> สกัด เออ
ฝาแดงหัวเราะเลย
เออ
นี่นะครับฝาแดงมาสกัดตรงนี้เนาะฝาแดงเนาะ
โอ้โฮ
อืมมาช่วยเนาะฝาแดง
ยับเยินเลย
ยับเยินเลยนะครับ
โอ้แต่ก็อยู่ไม่ทน
แล้ว
อยู่ไม่นานเนาะ
ถามป๋าแดงหน่อยว่าป๋าแดงจะย้ายไปจากสวนยางไหมคะ
อืม โอ้ ยัง ยัง ยังเออ
ยังยังอีกนาน
อีกนาน
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เหน่งเขาบอกว่าไม่แน่เขาอาจจะย้ายกลับมาอีก
อ้าวเหรอครับ
อาเห็นไหม
เหรอคะ
อื
ที่หนึ่งไม่แน่เขากลับอาจจะย้ายกลับมาอีกนะครับ
ม
เออ เขาบอกว่าอย่างงั้น
FC
เขาบอกว่าอาจจะย้ายกลับมาอีก
นะครับ
ถ้ามันอะไรเปลี่ยนแปลงเขาก็ย้ายใหม่
อืม
เขาย้ายได้
อ๋อ
เดี๋ยวก็ยกไปยกมาก็ไม่ใช่ปัญหา เขาว่าอย่างงั้น
ค่ะ
อา เห็นไหม อาจจะคึกคักขึ้นมาอีก
อ
ใช่ไหม
อืม ยิ่งกว่าเดิมอีก
ืม
อายิ่งกว่าเดิมอีก ใช่ไหมล่ะ
อนาคตข้างหน้าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะ
อาใช่ไหมเพราะอะไร พูดง่าย ๆ ว่าแต่ก่อนคิดว่าที่เนี่ยแน่นอนที่สุดแล้ว
ครับ
คำว่าแน่นอนนี่แน่นอนมากนะ
อืม
เออ แต่ก็มันไม่แน่นอนเห็นไหมล่ะ เออ มันไม่แน่นอน
อย่างไม่แน่นอน
ใช่ แล้วคิดว่ามันจะแน่นอนเหรอ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ
มันไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มี ๆ คือ
ทุกอย่าง
การแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
อา
ถ้าเกิดที่นี่คือคะก็ย้ายกลับมาใหม่
เพราะ อ้าวย้ายกลับมาสิ มันจะเป็นไรไปใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เออ
ก็เหลือไว้เพียงตำนานนะครับ
ตำนาน ใช่ เออ ถ้าตำเร็วมันก็ไม่แหลก
ครับ
นะ
อ๋อต้องตาม
ต้องตำ
เออ
นานๆ
นาน
ต้องตำนาน ๆ เนาะ
พี่แดง
อืมอือ
ฝาแดงก็ยังจำอยู่นะครับรอย
พูดตลกอีกแล้วนะคะ
ใช่เออ
สกัดตรงตรงนี้เนาะฝาแดงเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงก่อน
subscribe ด้วยนะครับ
อานี่นะครับ FC นะครับเนาะ
นะจ๊ะ
ก็คลิปนี้นะครับเนาะ ก็เหลือไว้แต่ไอ้ ม มะละกอนะครับเนาะ กินเข้าไป
ที่บัคคันพัทเบต้าคูแคน
อา มีแต่มะละกอ
นี่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
นี่นะครับ
ๆมะละกอนี่ใครปลูกไว้เนาะ
เขาก็ปลูกกันไว้นี่แหละ
เอาเอาไปตำนานนะ
อาตำ ตำ
ค่ะ
ตำได้นาน ๆเลย
ป้าดาเอาไปตำที่จำปาดงด้วยเวลา
ค่ะ
ตำเป็นปี
ไป อืม
กินไม่ทันที่เนี่ย
นั่นแหละ
โอ้เยอะแยะเลย
อืม
ถ้ามันโค่นไปก็สองต้นสามต้นหมด
มันจะมันจะหักก่อนหรือไม่งั้นมันจะ
อืม
แม่ดาว่าจะ
สุกคาต้น
ใช่
ไปปลูกไว้ที่จำปาดงอยู่จะไปปลูก
ครับ
งั้นก็ไปปลูกเลย
ไว้แบบ ดีๆทำสวยๆยาวๆ
อานี่นะครับก็ออกมาก่อนนะ
พันธุ์บ้านๆแต่ก็
FC
อร่อยอยู่
ครับ
เสียงมันดังเนาะ
จำจ้าจำไวจำนานๆก็ได้
อา
อืม
นี่แหละ ตำนานจะได้ตำแหลกนะครับเนาะ อา
ตำนาน
อ้าว นาทีเขาจะเอาปูนไปทิ้งไว้ที่ไหนเนี่ย
ๆ อืม
อืม ก็คลิปนี้ก็ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนลไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ.